นะเออ ก็ผมประชาสัมพันธ์ให้แค่นี้นะเออท่านก็นะอยากจะทานท่านก็ไป
โอ้ ตัวตัวเบลเลอร์เลยพรจุฬาอดิศร
สวัสดีครับผม
ก็เช่นเดียวกันเนาะเออเราจะไม่
เช่นเดียวกันครับผมเราจะไปกินข้าวกัน
แต่ขณะนี้
กับทีมงานพวกเรานะฮะ
ท่านมาทำบุญนะครับท่านมาขายของนะครับที่งานฟรีวัดบางกระเจ้าแล้วเนี่ยนะท่านก็ยังมา
ตอนนี้มาถึงงานแล้วนะครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่นี่เวทีเห็นไหม เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน อันนี้เป็นงานวัดบางกระเจ้านะ
ทำบุญ นะครับที่
เป็นไงบ้าง
ซื้อที่ดินเนาะ
ก็ เป็นมหกรรมตลกนะวันนี้มหกรรมตลก
บรรยากาศ มหากรรมอีกแล้วอ่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมหกรรมตลกสามคณะ
ไม่มีมหาแบนะ
เออตอนนี้มากันเยอะ
ใช่ป่ะชอบป่ะ
มหากรรมตลกที่วัดโคนอน
เร่งนะนะเออเพราะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็
ไม่ใช่ โคนอนไปทำไมอ่ะ ไม่เกี่ยวคนละวัด
อันนี้ อันนี้อ่า
วัดบางกระเจ้า
ไม่ใช่มกทายกพูดอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ขณะนี้นะครับได้ มีนางสาวมาลัยแท่นทรัพย์นะท่านร่วมบริจาคที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทนะท่านมาขายของนะครับร้านแซ่ลีนะผลไม้แซ่ลีนะโอ้ตระกูลแท่นทรัพย์นะผมก็จะรู้จักกับตระกูลชัยใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ในงานเนาะ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ บางกระเจ้าตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วก็นั่ง ได้ข้าวผัดกิน เป็นไงบ้าง อร่อยป่ะเมื่อกี้ อร่อยนะ แล้วทีมงานก็กินข้าวกัน อร่อยนะ อร่อยน่าดูนะ ข้างหลังก็มีตลกวันนี้มีตลกสามคณะนะ ข้าวผัดกะเพราก็ทำอร่อยนะทุกคน กะเพราหมูสับใส่กุ้ง
สองไร่กับสองงานนะนะแค่สองไร่กับสองงานนะครับเออ ในสองไร่
ขายขายของ
แล้วก็จะมีนางชบานาคและลูกหลานนะอันนี้ร่วมบริจาค
กินยาข้าวอ่ะ
ที่ดินนะครับห้าร้อยตารางวานะครับก็เป็นหนึ่งไร่หนึ่งงานนะห้าร้อยบาทนะนางชบานาคและลูกหลานนะ ทำบุญนะครับทำบุญหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับห้าร้อยบาท
ข้าวผัดกับข้าว ข้าวผัดกับ กะเพราหมูสับ มันเข้ากันบ้าง โหแล้วไปยืนต้านพัดลมโถ มีเสียง บริเวณงานวัดนะมี มกทายกอะไรนี้แหละเขาพูด เชิญชวนคนมาทำงาน นี่ก็เป็นน้องๆ แจ่มจัง ชื่อคนนี้ชื่ออะไรชื่อแจ่มจังป่ะ น้องเนม กินแล้วเหรอน้องเนมกินแล้วเหรอ
จากคุณ เพิ่มพูนนะ มีเพิ่มพูน
บ้านไงปากกาบ้านไง
มีเพิ่มพูนนะแดงเป็นปากทาง อันนี้ฝั่งนู้น มีเพิ่มมูลนะแวนะร่วมเป็น
อันนี้ตลกอีกคณะหนึ่งเนี่ย คณะจองแจง จองแจงเชิญยิ้ม ข้างหลังก็เป็นพวกเจนกพวกอะไรบุฟเฟ่อะไร
สองไร่ สองร้อยตารางวาเป็นจำนวนเงิน
นี่ได้ได้อะไร
ไส้ทอด
สองร้อยบาท
ไส้ทอดกับน้ำนะครับตอนนี้เรามาเดินซื้อของกินกันอยู่
โฉนดที่ดินไปด้วยนะให้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ต้นกินอะไรวะ
แม้ว่าไม่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะเพียงแต่เราสร้าง
ไม่มาหลาน เล็ก อิ่มตั้งแต่ข้าว
ข้อสำคัญ
ฮะ
สองร้อยที่ท่านทำมานี่ท่านเป็น
อิ่มตั้งแต่ข้าวแล้วพวกเรา
ข้าวก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็
เจ้าภาพในการสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังนี้นะ
พอหิวกินได้
โอ้เสียดายไอติมนะ ไอนี่ไง นักเก็ตเหรอ
เก็ตแหละ
ปะไม่ต้องละ
อ๋อเนี่ยเป็นไฟเหรอเอาเหรอ
งั้นนะ พูดถึงก็น่าน่ากินกันนะต้นนะ เราเราไปนั่งกินไหน
หลังเวทีอะ
ที่นู่นก็น่าเกลียดเพราะว่าไป
หลังเวทีก็ได้มั้ง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไอ้นี้หน่อย
น่าพี่ไก่เขานั่งอยู่นั่นน่ะ
ไหน อืม เป็นไฟอ่ะ เอาอะไรอ่ะต้น เป็นไฟป่ะ
กินเหรอ
ในนี้อะไรเนี่ยชีส
ชีสบอล
สามลูกยี่สิบเหรอ เอาป่ะต้นคนละสามลูก หรือลืมเงานู้นหรือเอาไหนบอกมาดิ
ขณะนี้นะครับมี
เอาพี่เอาอะไรพี่เอาเลือกเลยนี่มีไส้แล้วนี่
คุณปรีชา
ก็กินด้วยกันนั่นแหละเอา
ชาพานิชและครอบครัวนะ
เอาอันนี้ สาม
ยี่สิบอ่ะ
ซื้อที่ดินมา
เอาสี่สิบอ่ะ
หนึ่งร้อย
สี่สิบแล้ว
ก็คนละสามลูกไง
บาทโดยไม่ออกโฉนด
หรือว่า ก็ไม่เป็น
ผสมไปดินี่ก็นี่
<laughs> เป็นบุญที่เรา
ผสมได้ใช่ป่ะ
ได้นะครับในการสร้างโบสถ์นะ
เอานี้เอานี่อีกยี่สิบ
ยี่สิบก็พอแล้ว
อืมใช่ใช่ นี่นะครับมี ชีสบอลมีนักเก็ตนะ
นี่กูด
ดีนะไม่ผสมเฟรนช์ฟรายอีก ตอนนี้กำลัง ลองลองลอง กินไส้ทอดหน่อย แล้วมันคนละอาหารคนละแนวเลย อันนี้มันของฝรั่งอันนี้
ใช่
ของไทย
อร่อยอ่ะ
อืมใช้ได้อร่อย
น้องพานุพงศ์ดี
เออ
ถ้าจิ้มแรงๆได้ไหม
เลิศและครอบครัวนะครับอ่าหนึ่งร้อย
ทะลุมือผม อืมอร่อยพี่อร่อยน้ำจิ้มอร่อย
นะครับหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ
ถ้ามีข้าวเหนียวนะ
น้ำจิ้มอร่อย
หนึ่งร้อยบาทนะอ่าหนึ่งร้อยตารางวาขอให้ครอบครัวนะพานุพงศ์นะครับ
เนี่ย ถ้าได้ข้าวเหนียวแจ๋วเลย อร่อยเลย
ดีเลิศและครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญเนาะครับขณะนี้ไม่คุยอะไรต่อแล้ว
เวทีดนตรีนะที่เห็นอยู่นะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพลุดัง
นะ
อุ้ยผู้ดัง ผู้วัดเพื่อนยังแตก ป๋าพี่เขาบอกว่าผู้ดังใช่ไหม ผู้เขาดังไม่ใช่ไม่แบบว่าเสียงดังนะเพราะว่าเขาดังจริง ไอ้คนที่จะดัง ครับซอสซอสอะไร ซอสซอส ซอสอะไร
มายองเนส
มายองเนสไก่เนี่ยเนี่ย
เออเออใส่ ไม่ชอบ
เอ้ย ไม่ชอบหัว เฮ้ยพี่อันนี้ได้กรอบเพื่อผมดิ ครับนี่ด้วยเนี่ย ไส้ ไส้
หมดยังอ่ะ
ยังไม่หมดแม่ต้องขายเยอะ
ทุกจุดได้ นี่ถ่ายโพสให้ทุกคนดูนะแต่ว่ากลัว
พี่ไม่น่ากลัวกูอ่ะดูแล้ว
กลัวดิ
ไม่น่ากลัว
กลัวลูกโป่งยังกลัวเลย อืม ลูกโป่งมันอยู่ใกล้ไม่ได้อ่ะ หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเจ้าว่าสั่งมาแค่นี้
หมดแล้ว เมื่อกี้มีพลุนะฮะให้ทุกคนได้ดู ตลกตลกเล่นอยู่นะครับผม วันนี้ตลกสามคณะเลยเนี่ยกำลังเล่นอยู่เนาะ นี่คณะเจนก แต่ เจนกยังไม่ขึ้นนะ นี่เจนกยังนั่งอยู่นี่เลย แกยังไม่ขึ้นเพราะว่าแกเป็นหัวหน้าทีม
ขึ้นก็เลิกเลย
หัวหน้าขึ้นที่หลังไง
ขึ้นแล้วเลิกเลย
ขึ้นแล้วเลิกเลยเหรอ่ะเจ๊
ขึ้นแล้วเลิกเลย
หลายๆคนจำได้นะครับเจนกวนิดาเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะขึ้นเวทีแหละเพราะว่าพวกเราก็รอกันอยู่ข้างหลังเวทีนั่นแหละ
ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
นี่มันเละนะเนี่ย ระวังเหยียบมามันเละนะ
พวกมึงเด็กๆชอบว่ะ
นี่นะครับคนที่นำเรามาวันนี้นะครับ หัวหน้าจ๋องแจ๋งเชิญยิ้มนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อของคุณจุ๊บจิ๊บ
ครับยังรับงานอยู่นะครับมีงานตลกให้พวกเราได้มีโอกาสไป
รับเหมือนเดิม ทำการ
สร้างความรำคาญ
ผ่อนสำราญ
<laughs> บอกคุณบอยได้เลยนะครับโทรหา
ได้ ฝากทางช่อง YouTube ได้เลย
ครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากมีปัญหาปรึกษาเทวดาครับ
บางคนคิดว่าเอ๊ะหนวดจริงหรือหนวดปลอม
ครับ งาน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 
<laughs>
ดึงเองเดี๋ยวมันดึงมันดึงเองให้มันดึงดึงหลุด
นี่ก็เราก็นั่งกันหน้าสลอนนั้นน่ะ วันนี้มีตลกสามคณะ
ครับผม รอนกเชิญยิ้มช้างสั่งเชิญยิ้มจ่องแจง
เอ่อ วงดนตรีนี่อะไรนะพ พรจุฬาเหรอ
ครับปัดด้วนพรจุฬา
อ่าด้วนเนาะ จากแม่กลองเรานี่แหละ
ครับ
อันนี้น้าแหลม
แหลม
อ๋อน้าแหลม
ตักตุ้งแช่กาแฟเชิญยิ้ม
ซีกับ พี่ชายคุณช้างซังเขา
ไม่เชื่อเราเรียกเลยปัดต๊อก เราเรียกนะเรียกปัดต๊อก
ปัดต๊อกอ่ะ
ต๊อกพ่อ
อ๋อเล่นมุกไงเร็วมากถือว่าเร็ว
เร็วมาก
เร็วมากแฮะ
หัวหน้าเขากำลังสอนลูกน้อง
อันนี้เป็น ก็มาอยู่ในศาลาเนาะ พัดลมยักษ์ พัดลมยักษ์พัดลมใหญ่ ส้มโอ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะแล้วก็ คนดูเยอะขนาดไหน คนเยอะนะ อันนี้เล่นทางทะลึ่งนิดนึงนะเพื่อนกันนี่แหละ แขกเยอะนะเฮ้ย คนดูเยอะ
ตอนมึงอยู่กับกูมึงก็ว่าเขา ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็ว่ากู
ไม่ต้องดูเยอะหรอกเออดูประจำแล้วพวกนี้
ตอนมึงอยู่คนเดียวมึงชักว่าวไหม ตอนกูไม่มีใครกูชักว่าวอยู่
มันจะออกแนว แล้วเธอจะไม่ยิ้มเลยเหรอ
เอาเพลงดีๆดิมันมาเลยนะ
ยิ้มใส่กล้องอ่ะยิ้มดีๆดิ
ได้เลยจัดให้มามิวสิก เฮ้ยผมนี่เขมรหน่อยดูให้กูหน่อย
อันนี้มายืนทำอะไรดูตลกอ่ะ
ดูตลกครับนี่สุดยอดคนดูเยอะแยะ
คนดูเยอะดิ
ซื้อเก้าอี้มาดู
อ๋อไม่ไม่ธรรมดา อันนี้ทำไมต้องพายกระเป๋าเล่นกีตาร์ตลอด
อย่ามองว่าลายปากยาวๆ
อันนี้เราไม่ถ่ายตลกนะเราถ่ายนักดนตรี
เดียว ไม่ชอบใครไม่มอใจ อะไรอ่ะ
แต่เวทีสวยนะ
เอาทำไมอ่ะ
อะไร
เอาฟังจังหวะเดี๋ยวมันมันจะตาย
ถ่ายได้
ทำไมเนี่ย ฮะ ไม่รู้เรื่องแล้วทำไงอ่ะ
ไอ้นั้นเล่นไปด้วยเตรียมไปด้วย
โอ้ยผมแปลไม่ได้
ตัวนั้นช้า
ผมแกะร้องได้ผมแปลไม่เป็น
ช้า ช้า
ผมแปลได้
เราก็เราก็จะถ่ายแบบนี้แล้วเราไม่ถ่ายตลกเราจะถ่ายผู้จัดการตลก เบื่อแล้วตลก เนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ยเขาชอบเต้นนะทุกคนเขาเต้นเก่งนะคนเนี้ย
ตอนนี้เต้นไม่ไหวแล้วอะ
เอาทั้งหน่อยดินกฮูกเชิญยิ้มเนี่ย อันนี้น้องชายเหรอ
น้องน้องคนเล็ก
น้องคนเล็กไง
ต้องเอาแฟลชช่วยเลยเหรอ
ไฟไฟ ต้องไฟช่วย
คนเราเนี่ยความพยายามนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายาม
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหมอันนี้อันนี้พี่ชายคนโต
ชายคนโต
อ๋อ น้าแหลม
แหลม
อ๋อน้าแหลม
ครับครับ
ไอเนี่ยผมหาลายไม่เจอ อ่า ชื่ออะไรอ่ะเชียร์แสบป่ะเชียร์น้อง
อันนี้อันนี้พระจีนกำลังคุยกันอยู่เป็นพระจีน
สามอรหันต์ปั้นแป้ง
<laughs>
ไป แจกเลย หลายคนมีตังค์แจกเลย
แล้วนี่ตัวมาไม่ครบอ่ะหรือว่ามาแค่นี้พอละ แค่นี้จริงๆมาเยอะกว่านี้อ่ะ อันนี้ก็ทีมงานสองแจ๋ง นั่นทีมงานเจนกนะนกวนิดาหรือว่านกเชิญยิ้ม กำลังเล่นกันอยู่ ตอนนี้เรารอเวลานะเพราะว่าเราเล่นคณะที่สาม เพราะว่าต่อจากพี่จ๋องแจ๋งนี่แหละ
ถ้าจะเล่นคณะที่สองก็ได้
เพราะว่า นอนก ก่อนแล้วก็พี่
ถ้า ถ้าจะเล่นคณะที่สองก็ได้
จ๋องแจ๋งเชิญยิ้ม ก่อน
อ้าวไม่รู้อีกอะไร
อะไร อ๋อ ใต้เก้าอี้มันเล่นผิดอะไรไปหาโต๊ะมาเล่นเสียเวลาเองนะ ถ้าเล่นใต้โต๊ะต้องไปนั่งบนโต๊ะอีก อะไร
เอาไปแดกหมดเลย
ไม่เป็นไรผมไม่ได้เล่นทางนี้อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ได้ไฟอย่างนี้ก็ดีนะ ทำให้เรากลางคืนมัน
หน้ามันไอ้นี่หน่อย
ได้ หน้ามืดขนาดน้าแรมยังหน้ามืดเลยสว่างเลย ครับผมหลังจากที่ ออกมาจากวัดแล้วเนาะก็ ตอนนี้ทีมงานก็แยกย้ายกันกลับบ้านหมดแล้วเพราะว่า วันนี้ก็ เอารถมาจอดที่ปั๊มปตทเนาะ อืม ปั๊มปตท พุทธสาครนะครับ ที่เส้นที่จะไปกระทุ่มแบนได้เนาะ ที่ก็มากับ นี่แหละเจ้า เว็บ เว็บร้อยสิบคู่ใจเอ้ยร้อยยี่สิบห้า ก็พอดี พอดีทีมงานช้างซังทีมงานก็เอารถ มารับแล้วก็ไปด้วยกันนะแล้วก็ผมก็เลยขี่มอไซค์มาจอดที่ปั๊มน้ำมันปตทนะแล้วก็ฝั่งนู้นก็ปตทพอดีให้ให้ช้างซังจอดฝั่งนู้นแล้วผมเดินข้ามถนนมา มันก็สะดวกหน่อยนะแต่ความเป็นจริงแล้วทางนู้นน่าจะคึกคืนหน่อยเพราะว่าจะมี รถลาคึกคืนกี้ผมก็แวะเข้าเซเว่นอยู่ดีซื้อน้ำซื้อท่ากินก่อนเพราะว่ามัน เพลีย อืม ก็ประมาณนี้แหละขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนเอ่อ จบนะครับจบคลิปนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมก็ พอดีต้องมาปิดคลิปตรงนี้เนาะถ้าไม่ปิดเลยมันก็ดูกระไรอยู่นะครับ จะมี เวลาปิดคลิปหน่อย <laughs> เผื่อ เอฟ ซี อยากชมอยากดูให้มันสุดๆตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืน สี่สิบห้าแล้ว ก็ใช้เวลาเดินทางกลับบ้านประมาณสิบห้านาทีนะทุกคน โอเคขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็น กำลังใจให้กันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะได้ พอดีฝาก มอไซค์จอดที่ อืม หน้าเซเว่นเนาะ เห็นคันนี้แล้วคิดถึงคันเดิมนะคันเก่าเหมือนกันเนาะ เจ้าแดงของผมเนี่ย เอ็นแม็กร้อยห้าสิบห้าซีซีเนี่ยตัวเนี้ย เมื่อก่อนผมใช้รุ่นนี้อยู่เนาะแล้วก็ ผม save เนาะประหยัดเราใช้ตัวนี้ตัวนี้จะประหยัดกว่าอย่างว่าแหละมันร้อยยี่สิบห้ามันคนละอย่าง แต่ตัวนี้ก็โอเคนะรถเล็กรถใหญ่ก็ขี่ได้เหมือนกันอืม โอเคพูดเยอะก็จะยาวไปขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับโชคดีมีเงินใช้คลิปนี้สวัสดีครับผม